สบายดีท่านผู้ชมมื่อวนี้ครับพระเจ้าสสนข่าวๆมาเสนอให้ท่านผู้ชมหน่ยครับผู้ซึ่งว่าเขาๆมื่อวนี้มีสองเขาๆด้วยกันเขาวที่หนึ่งสปโปล่าเป็นประเทศที่มีต้นทืนทรัญยากรธรรมศาสูงสุดในโลกปี2 0 2พข่เวษเขาๆที่สองนักลงทุนเล่าจีนเกี่ยมสางซุยนการขาซุ่มซุนอยู่เขศรษฐกิจพิเศษบึงถาดหลวงบันี้เขาไปเบิ้งขขาๆน้ำกัน โซปโปลาเป็นประเทศที่มีตนทื่นทร,รัพยากรธรรมชาติสูงสุดในโลกปี2 0 2 1สโซปโปลาถือยกเป็นประเทศที่มีตนทื่นทร,รัพยากรธรรมชาติสูงสุดในโลกในปี2 0 2 1ซึ่งถือเป็นการตอกย้ำขึ้นถึงคําเวาทีวาประเทศล่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ในดินสินในนำ้ำและพวกเขาจะหากษาความหางมีนี่ใดเด่าไ,ไห่เป็นข่าวดีสำหรับโซปโปลาในปี2021 ในเมื่อเว็บไซต์ EcoB BUSINESS ได้เผยแพร่บทรายงานดัชสสนีตนทึ่นทรัพยากรธรรมชาตรดีรว่า Natural Capital Index ของโลกประจำปี2อง1เอดซึ่งสงปรปรล่าถือจัดเป็นอันดับหนึ่งของโลกห้องลงมาแมน3ประเทศอยู่ทวีบอเมริกาใต้คือโคลัมเบียารากวยและโบลิเวียบทรายงานนี้แมนได้วัดแทกตนทึ้นทางทรัพยากรธรมรมชาต บรรดาประเทศอยู่ในโลกโดยที่ตน้นทึ่นทรัพยากรธรรมศาสตร์ของประเทศดใดหนึ่งประกอบด้วยสภาพแวดล้อมทั้งกายภาพเงื่อนไขดินฟ้าอากาศและทรัพยากรธรรมศาสตร์ที่มีและ,ปปะ,ย,และยังบริถถือรบกวนรวมทั้งทรัพยากรน้าที่เพียงพอตน้นทึ่นทรัพยากรธรรมศาสตร์แบ่งออกเป็นหามวดคือแรงน้าสีวาน,นาพันธ์ดินกสิกรรมที่อุดมสมบูรณ์ มีการขับประกันสเสบียงอาหารภายในประเทศมีทรัพยากรพยักราธรรมศาสตร์อื่นๆและความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงอินฟราอากาศตน้นทุนทรัพยากรธรรมศาสตร์ของประเทศแมนสะทอนหเห็นถึงชีวิตการเป็นอยู่ที่ยืนยงและสุขภาพของประชากรและเศรษฐกิจในปัจจุบันและอนาคตตน้นทุนทรัพยากรธรรมศาสตรน์นี้แมนคิดไรโดยอิงใส่ซอฟแรตัว4วีัดของข้อมูลทางด้านปริมาณ จากแหล่ขงข้อมูลสาก,กลที่เสื้อถือได้เพราะฉะนั้นวกเข้าจงภาคภูมิใจในความอุดมสมบูรณ์แห่งมีของประเทศที่บรรพาบรุษของพวกเข้าด้เลือกที่ต่างประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ในแก่วกเขา้าในเพิงพาอาศัยสืบทอดกันมาหลายสิบคนแต่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาก็คือจะสามารถปกปักหักษาความอุดมสมบูรณ์นี้ให้ได้ยืนยงตลอดไปได้เน่าใรดังที่วกเขาฮับพูนักการลว่า ความเหยียงห่องตองการในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศเฮาปัจจุบันที่ยังเอือยอิงใส่ทรัพยากรธรรมศาสตร์เป็นหลักนี่แมนไพ่ขมขูโดยกงต่อตนทื่ของทรัพยากรธรรมศาสตร์ขอยกตัวอย่างใน10ปีก่อนบาดมีปลาสงวนที่ตึบนา10เฮกตาร์มีสายนำที่อุดมสมบ,บูรณ์ปัะสาชนสามารถหากินในสระดวกสบายแต่มาหอดปัจจุบันห่อนราคาอย่างพาล่าสุ้งขืนปัะชาชนภายในบ้านพักกันทางปลา เพื่อปลูกยางพราราหรือขายให้ในทุนมาหวอดเดียวนี้โบมีปลาสึง,งวนอีกเลยหวยน้ำที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็เหือดแหง้งเรื่อไห้แต่ดินทรายพงขาวอันนี้ก็แมนทาเอียงในทัวประเทศผัวเฮ้าที่ขุนเขียวซุกอยู่การผลิตทรงออกบว่าจะเป็นยางพราราหมากกล้วยมันต้นและอื่นๆซึ่งอันนี้ก็แมนตัวยางส่วนหนึ่งใน้นอยเท่านั้นเพื่อความเยืนยงพัวเข้าต้องมีการจัดสรรการนำใส่ที่ดิน ปาใหม่ที่เหมาะสมว่าปลาใหม่บนดควรหักษาดินบนดควรปลูกหญา้าแมนอยู่วกเฮาต้องการได้หับร้ายจากการผลิตในทรงออกแต่ต้องคิดถึงความยิ่งยงดังในสารฐานทองรุ่นสีสุดิตประธานประเทศแห่งสพปรลากล่าวในการเสลิมสรองวันศาสตร์ที่2ทธันวา2 0 2 1ที่ผ่านมาว่าวกเฮาตองเอาชีวิตไปเดิมพันในการปกป้องทรัพยากรของผกเฮาอันนี้แม่นถึงต้องที่สุดเพื่อเหตุให้ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมศาสตร ประเทศเท่ายังคงอยู่ขู่คนเล่าตลอดไปนักลงทุนโซโปจีนและเล่าเกมสางซุยนการขาซุ่มซ้นอยู่บึงถดัดหลวงขอปร,รอในวันที่เสมีนาสอง0ันสเอดที่นครหลวงวิงจันนักลง,งทุนเศรษฐกิจพิเศษบึงถดัดหลวงรวมกับบริษัท Green Discovery เราเกมสางซุยนการขาซุ่มซนหรือเอื่นว่าคิวมอ ซึ่งเป็นการหัวมือทางด้านการลงทุนในการจัดสรรุ้มคร้องตอนดินตอนที่สามของเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาหลวงเพื่อรวมกันสร้างตั้งศูนย์การค้าซุ้มซ้นขึ้นโดยถือออกแบบแนวความคิดที่ว่าให้การบริการเขตซุ้มซ้นในท้องถินซุ้มใสขควมเหี่ยหองต้องการในชีวิตประจําวันสนองการบริการสะดวกซื่อรวมกันพัฒนาแนวความคิด ในการดำเนินงานของศูนย์การค้าซุ้ม้นเพื่อสนองให้การบริการของขายไงหันค้าสะดวกซื้อทั้งด้านสุขภาพขวอมันเทิงสถานที่พักพรอหันอาหารและอื่นๆต่างนาสินสัญญาการห่วมมือในครั้งนี้โดยทานนั่งหวงชุยเหินผู้อำนวยการโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาดหลวงและทานอินที่เดือนสวรรค์ ผมนิยการบริษัท Green Discovery ลาวเขาห่วมเป็นสัก,กีพิญญาณของฐานนางคำจันท์วงเสนบุญห้องรัฐมนตรีกระท่วงเพ้นการในการทุองทึนพร้อมด้วยพนักง,งานในภาคธุรกิจเขาห่วมท่านนาั่งห่วงชุยวินในกาว่าการห่วมมือในระยะเป็นเวลาสาวปีในเหนือทีสอ0 0 0ื่นเฮกตาในนี้มีโครงการเดิม แปดพันคับหาหอยตาแมดซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะหัวมือกันเพื่อเหตุให้สูยนการค้าแห่งนี้เป็นเครื่องไมายการค้าอันดับหนึ่งในชุมชนของประเทศล่วพร้อมนั้นยังจะรวมกันคนควัวหาโอกาสการหัวมือทั้งด้านอื่นๆในการคุมครองบริหารสิ่งอำนวยความสะดวกและการลงทึนเพื่อสางพ้นประโยชน์ให้แก่ประชาชนล่าท่านอินทีเดือนสวรรค์กาวา พวกเข้าเห็นโอกาสในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจซึ่งปัจจุบันสถานที่บึงถาดหลวงมีผู้ประกอบการธุรกิจหลากหลายสา,าขาเขามาให้บริการเพื่อบริการนักท่องเที่ยวนักลงทุนและพะัส่าชนที่เขามาในเขตพัวเข้ามั่นใจว่าจะพัฒนาเขตดังกล่าวให้สามารถตอบโจทย์ผู้มาใส่บริการผู้มาค้าขายในเขตและผู้ลงทุนให้มีผลกำไรไปน้ำกัน เจ้านี่ถือว่าเป็นข่าวดีโดยเฉพาะเมนยูที่เคสเศรษฐกิจพิเศษบึงถาดหลวงในตอนที่3ถือว่าเพื่นก่อจะมีการสั่งตั้งอ่าชูอปปิ้งมอลล์หรือว่าเอิร์นซีห์หอหรือ ỏ, ว่าคิวมอลเป็นการหัวมือกันระหว่างนักทลงทุนของอ่าซอป,ปจีน,นกับนักทลงทุนของโซเปอรอลา์ก็คือบริษัทอ่ากรีนดิสคัฟเวอรี่เรานี่ยถือว่าอันนี้จะเป็นข่าวดีถามว่าเพิ่นพัฒนาขึ้นมาอยู่โซนนี้ก็จะ เปลี่ยนแปลงหูบแบบโซมใหม่ให้สามารถแบบว่าตอบโจทย์ได้ทั้งนักองทยนทั้งนักท่องเที่ยวละก็นักช้อปปิ้งต่างๆให้เขาไปท่องเที่ยวอยู่ในใเขตสนยนการค้าลังกาวให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นเฮ็ดให้ส่วนการค้าด้วยให้เขตเศรษฐกิจพิเศษมือถาวงมีความพัฒนาทัานสมัยขึ้นเทระกาวจะว่ายังยิงว่าสองข้าวข้าวนี่คงจะถือใจทันผู้ชมแตาถือใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แกด subscribe นเด้อสบายดี